นอกนั้นก็ยังยังใช้ไม่ได้ลิฟต์นี่เสียหมดเลย
ลูกบ้านคอนโด เก้าร้อย ชีวิตเดือดร้อนหนัก ผ่านเหตุแผ่นดินไหวมา สอง เดือน คอนโดยังไม่ได้ซ่อม พอทวงถามก็โดนดีดออกจากกลุ่ม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
นี่คือเดินขึ้นมาจากชั้นหนึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องเดินขึ้นเดินลงทุกวันเลย
ใช่ค่ะ เออพอดีวันนี้มีสอบก็เลยต้องไปสอบ
อ๋อตั้งแต่แผ่นดินไหวเนี่ยคือพี่ต้องเดินขึ้นเดินลงอยู่นี่ทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันใช่ค่ะ
อ๋อคือไม่ได้ย้ายเหมือนคนอื่น
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อแฟนคือหนูอยู่กับแฟนแล้ว <laughs> พ่อแฟนเขาก็ ซื้อห้องไปอะค่ะ พอซื้อปุ๊บมันก็ต้องอยู่ที่นี่แล้วถ้าจะไปเช่าที่อื่นใช่ไหมคะก็จะมีพวกค่าใช้จ่ายแบบ
ๆค่าประกัน
อย่างค่าล่วงหน้าค่าประกันอะไรอย่างงี้ซึ่งแบบ มันต้องใช้เงินเยอะมาก
แล้วของที่ถือมานี่ก็คือต้องถือขึ้นลงทุกวันเลยเหรอคะ
ในขณะนี้นะคะลิฟต์ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ และนี่คือเสียงของลูกบ้านนะคะ ว่าได้รับความเดือดร้อนขนาดไหน เราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ก็ไฟไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้ทั้งตึกอะค่ะ แล้วก็เพิ่งเริ่มมีใช้ได้ประมาณวันที่ห้าเป็นบางส่วน แบบกี่ แล้วเขาก็มาแล้วนอกนั้นก็ยังยังใช้ไม่ได้ลิฟต์นี่เสียหมดเลย แล้วก็วันที่แปดก็มีการมีน้ำอีกรอบตอนเอ้ยไม่ใช่ต่อไฟให้อีกรอบหนึ่งประมาณกี่ กี่ร้อยห้องอะไรเงี้ย คือเฉพาะคนที่มายืนรออยู่ที่หน้าห้องอะถึงจะได้ต่อไฟเข้าห้องได้ เพราะว่านอกนั้นบางคนเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นไกลๆออกต่างจังหวัดเขาก็ยังกลับมาไม่ทัน พวกนั้นก็คือยังไม่มีไฟใช้ ก็คือวันที่แปดเมษาคือวันท้ายเลยอะที่มีการ ใช้ต่อไฟใช้เข้ามาแล้วจากวันนั้นก็ยังไม่มีการต่อไฟฟ้าเข้าห้องเลยทั้งหมดทั้งตึก มีใช้ไปได้ประมาณสี่ร้อยห้อง
ผมได้ประสานกับนิตินะและขออนุญาตทางนิติ ที่เป็นนิติเดิม เพราะว่าพี่เขาแจ้งว่าได้ลาออกแล้ว ผมก็เลยบอกว่าถ้าลาออกแล้วเนี่ยจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดข้อปัญหา พี่เขาก็เรื่องข้อกฎหมายเขาเอางี้ อย่าเอากฎหมายมาคุยกันเอาปัญหาของ ลูกบ้านที่เก้าร้อยกว่าครัวเรือนเนี่ยในหลังเนี่ยเก้าร้อยกว่าห้องเนี่ย ทำยังไงให้มันจบเร็วที่สุด เขาก็เลยว่างั้นผมขออนุญาตพี่ได้ไหมถือความเมตตาช่วยกันพี่เขาก็เลยอนุญาตพออนุญาตเสร็จเราก็ได้เข้ามาดู ปัญหาคือหนึ่งนะครับก็คือเครื่องปั่นไฟหลักมันเสียลิฟต์ก็เลยใช้ไม่ได้ พอลิฟต์ใช้ไม่ได้เนี่ยลูกบ้านต้องเดินคือสูงมาก นะครับหนึ่งหนึ่งสองท่อน้ำบางจุดที่แตกบางห้องใช้ไม่ได้อันนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ทีมประปาที่เรารู้จักมันนอกรอบแล้วก็ต้องจ้างเองมาช่วยให้อ่ะต่อมาไฟฟ้าตอนนี้ผมประสานกับไฟฟ้านครหลวงแล้วทีมไฟฟ้านครหลวงเข้ามาแล้วก็เมื่อกี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็ได้แลกบงแลกบัตรก็คือแจ้งกับส่วนกลางเก่าเพราะว่าก็ต้องการนิดนึงพี่เขาก็น่ารักนะเขาก็บอกเอาโอเคอนุญาต ก็จะบางห้องก็จะเริ่มสามารถใช้ได้แล้วอ่าเพราะเห็นว่ามีห้องใช้ไม่ได้เกือบร้อยห้องตอนนี้ก็ไล่ทำให้เขาไปนะครับต่อมานะครับเรื่องของนิติอ่าจะทำยังไงเพราะนี้ผมก็เลยบอกกับลูกบ้านว่าคุยกับทีมเก่าให้เรียบร้อยนะแล้วก็ติดป้ายว่าจะมีการประชุมสามัญประชุมประจำปีอะไรก็ว่าไปที่เขาจะมีก็ให้ประชุมพอประชุมเสร็จปุ๊บก็จัดตั้งไปยื่นเอกสารเรียบร้อยมันจะได้ดำเนินการไปได้ส่วนหนึ่งค่าใช้จ่ายที่เป็นช่วงนี้ผมจะดำเนินการให้ก่อนนะครับ ทุกอย่างผมจ่ายให้ แต่ผมบอกว่านั่นอยู่ในเงื่อนไขคือผมไม่ใช่มีเงินเยอะคือจ่ายให้ก็จริง support ให้ก่อนหลังจากนั้นเมื่อคุณตั้งนิติเรียบร้อยแล้วก็ทำเรื่องเบิก ผมก็ต้องทำก็ให้พวกทีมเขามามาบินเบิกกันตรงไปเองแล้วเดี๋ยวบริษัทนี้เขาก็มา support คืนผมนี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ